ประวัติศาสตร์ แปด นาทีก่อนนอนวันนี้ เรื่องแรกเราจะมาพูดถึงศึกเขมรครั้งที่หนึ่งในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในบันทึกพงศาวดารเขมรระบุว่าในช่วงศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีขาน พระยากำแพงเพชรซึ่งเป็นเจ้าแผ่นดิน ซึ่งหมายถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ได้มาตั้งสร้างกรุงธนบุรีอยู่ได้หนึ่งปี สมเด็จพระเจ้าตากสินก็มีสุภาหนังสือไปบอกแก่กษัตริย์เขมรในตอนนั้น ที่มีนามว่าสมเด็จพระนารายณ์ราชาธิราชว่า บัดนี้กรุงศรีอยุธยาได้ตั้งขึ้นมาใหม่แล้วเหมือนแต่เก่าก่อน จึงหมายให้กษัตริย์เขมรจัดดอกไม้ทองดอกไม้เงิน เครื่องราชบรรณาการเข้ามาถวาย เหมือนครั้งกรุงศรีอยุธยาดุจเก่า เจ้ากรุงเขมรจึงมีสุภอักษรตอบเข้ามาแบบสั้นๆว่าไม่ใช่เชื้อเจ้านายเก่าไม่ยอมเป็นเมืองขึ้นค่ะซึ่งการตอบจดหมายกลับมาของเจ้าเขมรในครั้งนี้เนี่ยนะคะ ก็ได้นำมาซึ่งศึกสงครามอีกหลายศึกที่ทำให้ตัวเจ้าเขมรเอง ต้องหลุดจากราชบัลลังก์เลยก็ว่าได้ค่ะ โอเคค่ะ ตัดเข้ามาสู่เนื้อหากันต่อ ซึ่งเมื่อจดหมายมาถึงกรุงธนบุรีนั้นเนี่ยนะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้น เมื่อพระองค์ทรงได้รู้ถึงใจความจดหมาย สุภอักษรที่เจ้าเขมรส่งมาแล้ว พระองค์ก็ถึงกับพระพิโรธอย่างมาก จึงดำรัสให้พระยาสุรศรีพิษณุวาธิราช น้องชายของรัชกาลที่หนึ่งเป็นแม่ทัพยกไปตีเมืองเขมร โดยทรงมีรับสั่งให้พานักองค์โนน พระรามราชา เชื้อสายเจ้าเขมรที่เคยเป็นอริกับสมเด็จพระนารายณ์ราชาธิราช เจ้าเขมรองค์ปัจจุบันที่เคยมีเรื่องแย่งบัลลังก์กันมาก่อน ตั้งแต่อยุธยายังไม่เสียกรุง แล้วก็หนีมาให้อยุธยาช่วยนั้น ภายหลังเมื่ออยุธยาเสียกรุง นักองค์โนนพระรามราชาก็มาสวามิภักดิ์กับสมเด็จพระเจ้าตากสิน รอบนี้ดูจากบันทึกแอดมินคิดว่าสมเด็จพระเจ้าตากสิน พระองค์ให้นักองค์โนน พระรามราชาไปในกองทัพกรุงธนบุรีด้วยค่ะ เพราะเป็นคนในพื้นที่ ซึ่งทัพของพระยาสุรศรีพิษณุวาธิราช หรือพระยาเสือท่านก็ได้ยกไปถึงนครวัด เจ้าเขมรก็ได้ใช้ให้พระยากลาโหม ข้าราชการฝั่งของเขมรเองนั้น ยกทัพออกไปสู้ แต่ทัพเขมรก็เสียทีในแดนตนเอง แม่ทัพอย่างพระยากลาโหมเขมรก็ถูกฝั่งกองทัพของพระยาเสือตีแตก ตัวแม่ทัพเขมรเองก็ตายในที่รบ ไพร่พลแตกในชนิดที่ว่ากระจัดกระจายไม่เป็นขบวน ศึกนี้ถือเป็นศึกแรกที่กรุงธนบุรีกับเขมรรบกันค่ะ แต่ด้วยครั้งนี้เป็นครั้งแรกในการไปถึงแดนกัมพูชา ทัพกรุงธนบุรีไปถึงก็เข้าฤดูฝนพอดี ด้วยสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย ทัพกรุงธนบุรีจึงถอยยกกองทัพกลับค่ะ ซึ่งศึกนี้เนี่ยนะคะ ถือเป็นเพียงปฐมบทศึกแรกเท่านั้น ระหว่างกรุงธนบุรีกับเขมรค่ะ ต่อมาเรื่องที่สองเราจะมาพูดถึงพระอยุธยาให้ฤกษ์ก่อกบฏ ซึ่งเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิค่ะ รู้จักกันในชื่อกบฏพระศรีศิลป์ พงศาวดารระบุว่าเป็นน้องของสมเด็จพระยอดฟ้า สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระชัยราชาธิราชกับพระมเหสีที่ไม่ใช่ท้าวศรีสุดาจันทร์ค่ะซึ่งหลังจากการยึดอำนาจขุนวรวงศาธิราชแล้วพระศรีสินก็ถูกสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเลี้ยงดูต่อจนอายุครบตามกำหนดก็ให้ออกบวชเป็นสามเณรไปก่อนแต่ด้วยพระศรีสินพระองค์น่าจะน้อยใจที่ไม่ได้เป็นเชื้อพระวงศ์รับราชการต่อซึ่งตัวพระศรีสินเองนั้นก็มีสายเลือดที่จะสืบราชสมบัติได้เช่นกันจึงคิดการใหญ่เป็นกบฏขึ้นค่ะได้ซ่องสุมกำลังไพร่พลมีขุนนางน้อยใหญ่เข้าร่วมด้วยหลายคนจนทางสมเด็จพระมหาจักรพรรดิรู้พระองค์จึงดำรัสสั่งเจ้าพระยามหาเสนาให้เอาตัวพระศรีสินมาพิจารณาโทษได้ความเป็นสัตว์แต่ก็ไม่ทรงประหารให้แต่คุมตัวไว้ณวัดธรรมิกราชหมื่นจ่ายวดเป็นผู้คุมครั้นจวนเข้าพรรษาทรงพระมหากรุณาตรัสว่าพระศรีสินซึ่งเป็นโทษคุมไว้นั้นอายุได้อุปสมบทเป็นภิกษุภาวะแล้วจึงให้อุปสมบทแต่ทว่าตัวพระศรีสินเองก็ไม่ได้ยินยอมได้ถือโอกาสหนีไปซ่องสุมกำลังอยู่สามวันซึ่งในพงศาวดารเนี่ยนะคะจะพูดถึงขนาดที่ว่าพระศรีสินเนี่ยได้ซุ่มพลอยู่ณวัดม่วงมดแดงอันแสดงให้เห็นว่าน่าจะมีผู้ร่วมกบฏเป็นจำนวนมากใช้ได้เลยค่ะส่วนฝ่ายสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเมื่อทรงทราบว่าหลานก่อกบฏขึ้นอีกรอบก็ทรงสั่งให้เจ้าพระยามหาเสนาไปตามให้ยอมจำนนแต่โดยดีฝ่ายพระศรีสินก็ไม่หยุดได้ไปขอฤกษ์พระพนรัตน์พระสงฆ์ผู้ใหญ่ณวัดป่าแก้วให้ดูฤกษ์ให้ซึ่งพระรูปนี้ท่านก็ให้ฤกษ์กบฏว่าให้บุกก่อการณวันเสาร์เดือนแปดขึ้นค่ำหนึ่งฤกษ์ดีให้ยกเข้ามาดูจากตรงนี้คนในอยุธยาสมัยนั้นแอดมินว่าเขาคงมองว่าพระศรีสินเองเนี่ยก็มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์ด้วยเช่นกันค่ะเพราะเป็นถึงลูกของกษัตริย์องค์เก่าซึ่งหากมองกันดีๆสมเด็จพระมหาจักรพรรดิพระองค์ก็เป็นแค่ลูกพระสนมที่ได้ยึดอำนาจมาด้วยความจำเป็นในตอนนั้นซึ่งมุมมองทางประวัติศาสตร์ยุคนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่พูดลำบากจริงๆค่ะแถมคนที่ไปอยู่ฝ่ายพระศรีสินเปิดชื่อมาก็มีขุนนางชั้นผู้ใหญ่หลายคนเลยค่ะเช่นพระยาเดโชพระยาท้ายน้ำพระยาพิชัยรณฤทธิ์หมื่นภักดีสวรรค์หมื่นไพนรินทร์ซึ่งคนเหล่านี้เคยถูกจับไปตอนที่รวมกำลังพลจากกบฏรอบที่แล้วของพระศรีสินและกลุ่มคนเหล่านี้เมื่อรู้ว่าพระศรีสินจะกบฏอีกรอบก็ส่งจดหมายลับไปบอกพระศรีสินว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรัสว่ารุ่งขึ้นวันสิบสี่ค่ำจะเอาข้าพเจ้าทั้งห้าคนไปฆ่าเสียขอให้พระศรีสินเข้ามาในกลางคืนวันนี้อย่าให้ทันรุ่งพระศรีสินก็ยกกองทัพเข้ามาทางหอรัตนชัยเจ้าพระยามหาเสนาซึ่งน่าจะมีสายอยู่ในพวกกบฏเมื่อรู้ว่าพระศรีสินจะยกเข้ามาก็ตามเข้ามาข้ามท่ารอทัพกบฏเจ้าพระยามหาเสนาแกก็ชิวมากนะคะนำช้างเผือกลงอาบน้ำรอทัพกบฏซึ่งจากนั้นเมื่อพระศรีสินยกเข้ามาเจ้าพระยามหาเสนาก็ขี่ช้างเผือกออกมารบกับพระศรีสินณถนนหน้าบางตราแกถึงกับขี่ช้างเผือกสำหรับกษัตริย์ได้เนี่ยแอดมินว่าเจ้าพระยาคนนี้คงจะมีเชื้อพระวงศ์หรือไม่ก็เป็นทหารเอกที่ยกมารบแทนพระเจ้าแผ่นดินเลยก็ว่าได้ค่ะตัดกลับมาที่ฝ่ายพระศรีสินนั้นครั้นเมื่อพบเจ้าพระยามหาเสนาก็ร้องว่า จะสู้เราหรือเจ้าพระยามหาเสนาว่าพระราชกำหนดโทษพระองค์ฉันใดโทษข้าพเจ้าดุจฉันนั้นจากนั้นทั้งคู่ก็ใส่ช้างเข้าชนกันพระศรีสินตีด้วยขอเจ้าพระยามหาเสนาตกช้างลงพระศรีสินยกเข้าไปทางประตูเสาธงชัยเข้าพระราชวังได้สมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชาธิราชเจ้าไม่ทันรู้พระองค์ลงเรือพระที่นั่งหนีขึ้นไปเกาะมหาพราหมณ์พระศรีสินดูเหมือนว่าจะชนะนะคะในทีแรกก็ให้ถอดพระยาเดโชพระยาท้ายน้ำพระยาพิชัยรณฤทธิ์หมื่นภักดีสวรรค์หมื่นไพนรินทร์ออกแต่ทว่าเมื่อทางฝ่ายวังหลวงตั้งตัวได้บรรดาเชื้อพระวงศ์และข้าราชการก็พร้อมใจกันรุมโต้การยึดอำนาจของพระศรีสินค่ะฝ่ายพระราเมศวรพระมหินทราธิราชพระราชโอรสของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิกับเสนาบดีพร้อมกันเข้ารบพระศรีสินจนถึงขั้นตะลุมบอลล้มตายเป็นอันมากด้วยกันทั้งสองฝ่ายแต่พระศรีสินนั้นได้โดนสไนเปอร์ต้องปืนตายค่ะสมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชาธิราชเจ้าก็เสด็จคืนเข้าพระราชวังกบฏรอบนี้ถือว่าเกือบจะชนะและยึดอำนาจได้นะคะแต่หากมองกันในมุมที่แอดมินเห็นการยึดอำนาจอยุธยาในยุคหลังๆแอดมินว่ากบฏรอบนี้เตรียมการมายังไม่ดีพอยิ่งช่วงที่สามารถยึดพระราชวังได้ระยะเวลาหนึ่งจะทำยังไงต่อแอดมินคิดว่าคงจะลนลานกันน่าดูประกอบกับไม่มีแผนจับกุมเข้าชาร์จระดับผู้นำและขุนนางชั้นผู้ใหญ่เชื้อพระวงศ์ฝ่ายสมเด็จพระมหาจักรพรรดิที่ดีพอการยึดอำนาจรอบนี้ถึงล้มเหลวกลายเป็นกบฏแต่ถ้าการยึดอำนาจครั้งนี้สำเร็จแล้วล่ะก็แอดมินก็อดสงสัยไม่ได้ค่ะว่าเราจะเสียกรุงครั้งที่หนึ่งกันไหมถ้าเกิดว่าพระศรีสินโอรสของสมเด็จพระชัยราชาธิราชได้ครองราชย์โอเคค่ะตัดกลับมาที่เนื้อหาซึ่งเมื่อพระศรีสินสิ้นพระชนม์เพราะถูกยิงแล้วพวกกบฏจึงขาดผู้นำที่มีสิทธิ์ในบ้านเมืองก็เลยแพ้ไปโดยปริยายและหลังจากนั้นก็คือการปิดบัญชีผู้สมรู้ร่วมคิดทั้งหมดซึ่งในพงศาวดารก็ได้เล่าว่ามีคนถูกประหารฐานเป็นกบฏจำนวนมากรวมทั้งพระรูปนั้นด้วยนะคะที่ได้ให้ฤกษ์กบฏซึ่งพงศาวดารเล่าว่าครั้นรู้ว่าพระพนรัตน์วัดป่าแก้วให้ฤกษ์พระศรีสินเป็นแท้ก็ให้เอาพระพนรัตน์วัดป่าแก้วและพระยาเดโชพระยาท้ายน้ำพระยาพิชัยรณฤทธิ์หมื่นภักดีสวรรค์หมื่นไพนรินทร์ฆ่าเสียแล้วเอาไปเสียบไว้ณตะแลงแกงกับศพพระศรีสินก็เป็นอันจบกบฏปราบเสี้ยนหนามก่อนจะเสียกรุงครั้งที่หนึ่งซึ่งเรื่องนี้นอกจากเป็นเรื่องปราบกบฏแล้วก็ยังสะท้อนถึงภาพความวุ่นวายก่อนเสียกรุงด้วยค่ะส่วนเรื่องสุดท้ายของเราในวันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศเล่าเรื่องผีเปรตกันสักตนดีกว่าค่ะผีเปรตที่แอดมินจะเล่าในวันนี้คือกุมพันธเปรตลักษณะของผีเปรตชนิดนี้ที่มีคนเคยพบเห็นเมื่อครั้งพุทธกาลก็คือเป็นผีเปรตชายมีอัณฑะโตเท่าหม้อลอยไปในเวหาเปรตนั้นแม้เมื่อเดินไปย่อมยกอัณฑะเหล่านั้นและขึ้นพาดบ่าเดินไป แม้เมื่อนั่งก็ย่อมนั่งบนอัณฑะนั้นด้วยวิบากกรรมปรากฏฝูงแร้งเหยี่ยวและนกตะกลุ่มพากันโฉบอยู่จิกสับโดยแรงจิกถึงยื้อแย่งสะบัดซึ่งเปรตนั้นอยู่ไปมาซึ่งนกพวกนี้ก็ไม่ได้กลัวผีค่ะกลับช่วยกันจิกผีเปรตจนผีเปรตต้องร้องครวญครางออกมาด้วยความเจ็บปวดถ้าเรามองกันอีกมุมแอดมินมองว่าผีเปรตตนนี้เหมือนซอมบี้เสียมากกว่าค่ะซึ่งสิ่งที่ทำให้ต้องเกิดเป็นผีเปรตชนิดนี้คือว่าเคยเป็นผู้พิพากษาตัดสินคดีไม่เป็นธรรมเหตุนี้ไม่ว่าใครจะทำอาชีพอะไรก็ตามก็ไม่สามารถหนีกฎแห่งกรรมได้เหตุนี้เราทุกคนพึงกระทำแต่กรรมดีนะคะเพื่อจะได้ไม่ต้องตกนรกหรือมีภพภูมิที่ต่ำทรามได้รับความทุกข์ทรมานวันนี้แอดมินก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามและรับชมนอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะ